แล้วครับก็สวัสดีกันด้วยนะฮะกับเกม Pixelmon นะครับกับผมAuD KunG นะฮะ ก็วันนี้ก็แปลกตาแปลกใจนะฮะเพราะว่าผมได้ลง เจ้า shader ตัวใหม่นะฮะวันนี้ก็ ภาพสวยขึ้นเยอะเลยนะจาก part ที่แล้วนะครับ part นี้เรา ก็จะต้องออกเดินทางแล้วนะฮะเดี๋ยวก็จับ เจ้านกตัวนี้เลยแล้วกันถ้าได้นะ โอเคมาตอนแรกก็มาถึง part แรกก็ มาถึง นี่ก็จับเลยแล้วกัน เอาดื้อเหรอดื้อเหรอ ยังไม่ยอมงั้นเราต้องสู้แล้วฮะ เพราะเจ้านี่มันเวลเยอะค่อนข้างเยอะนะฮะ Double Eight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  เอาตาย โอ้งาน หยาบแล้วฮะ เดี๋ยวเราเอากระดูกมาทำเป็นปุ๋ยนะฮะ เร่งปฏิกิริยาหน่อย เราจะได้มีอาหารกินกันนะ ไป part นี้น่าจะต้องหาโปเกมอนบินสักตัวนะฮะ เฮ้ย เอา นายทำงี้เหรอนายใจเย็นนะ เฮ้ยกดผิด นะฮะเดี๋ยวเรา เฮ้ยกดผิดอีกละ เดี๋ยวเราค่อยมา ปลุกคืนนะ ตอนนี้ขอโดน ไปเรา โต๊ะครับเราอยู่ไหนนะโต๊ะครับไม่มี จำได้ว่าโต๊ะครับอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ เนี่ยจ้ะ เฮ้ยเดี๋ยวเราอันนี้ก่อนแล้วกัน ค่อยทุบ ครับก่อนแล้วกัน ผมปามา5อันนะโอเค พอไหวอยู่ ข้างหน้ามีบอสอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราทิ้งของที่ไม่จำเป็นนะเดี๋ยวขาย TM ก่อนนะ TM เยอะมากเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันละ ขายของขายของครับ ขายครับโอ้โห 4,000 นะครับจัดไป เอาเป็นขายไปเลยครับขายหมด ขายหมด โอเคเดี๋ยวเราซื้ออัลต้าบอลมาหน่อยละกัน ซื้อกี่ลูกนะเอาหมดเลย26ลูกโอเค ไป เดี๋ยวออกเดินทางละ โอ้เย็นแล้วด้วย เตียงเราก็ยังทำไม่ได้นะเฮ้ยถือว่าทำได้แล้ว ยังทำไม่ได้นะ เดี๋ยวเราทิ้งขยะก่อน เรามีปลาเป็นอาหารอยู่ สวย เราเตรียมตัวออกเดินทางกันต่อครับ ไป เราจะมุ่งไปทิศไหนดีอะ เห็นไหม เราขอมุ่งไปทางทิศ W แล้วกันนะครับ W ไป โอ้เดี๋ยวขอเอาท็อตก่อนนะฮะเดี๋ยวมืดเดี๋ยวไม่เห็นอะไรเลย ขออนุญาตนะขออนุญาตแป๊บนึง สักครู่ ท็อตขอท็อตก่อน ท็อตนี่จำเป็นนะฮะเดี๋ยวไม่เห็นอะไรเลยนะ ขอท็อตไว้ตรงนี้แล้วกันโอเคไป ทิ้งก่อนไป ทิศตรงไปนะฮะ เส้นทางยาวไกลนะฮะเดี๋ยวเลือดเราโปเกมอนเราไม่เต็มด้วยโอ้โหจะได้ออกจากบ้านไหมเนี่ยโอ้ไม่นะ เดี๋ยวหิวก่อน โอ้โหดึงวิ่งไปวิ่งมานะครับหลอดอาหารลดเกือบหมดอ่ะ งานหยาบอีกแล้วนะ โอเค เราเช็คของนะเราไปหมดแล้วหรือยัง ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะวันนี้ไปออกเดินทาง เดินทางที่ต่างๆแล้วครับมา เดี๋ยวขอกินปลาก่อน ใจเย็น ไป บอกว่าเจอไบโอมดีๆนะฮะในข้างหน้า โอ้ เฮ้ย เนียสร่างใหม่นะครับ ปึ๊บโอ้ตรงนี้เป็นภูเขา โอ้โห งานหยาบอีกแล้วนะ ปึ๊บ เหรอไม่ถึง โอ้งานหยาบแล้วครับ จะขึ้นยังไงครับเนี่ย ขึ้นไงครับเนี่ยต่อบล็อกโอเคต่อบล็อกก็ได้ ปึ๊บเอาทำไมเป็นวางท็อตเนี่ยนะแป๊บนะ แป๊บนะครับขึ้นก่อนขอขึ้นก่อน ท็อต วางท็อตเอง ไป ไปครับ เราต้องเดินทางยาวไกลนะครับเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวเติมพลังก่อนแล้วกัน ฮึบเรานกอ่ะ เอ้ยเจอตรงนี้นกดำ เอามีคนท้าสู้ระหว่างทาง งานหยาบแล้วครับขอหนีก่อนแล้วกัน
Drifblim.
ขอหนีก่อนแล้วกันโอ้โหเกย ขอหนีก่อนแล้วกันโอ้โหไม่
Marowak.
โอ้ไม่ไม่ไม่
Drifblim.
โหเจ้าตัวนี้ มา ไปเลยเอาต้าบอล
Drifblim.
มาเลยจับเลยแล้วกัน3กิ้งเดียวโอ้โห ไปเลยเอาต้าบอล
Drifblim.
ไหนๆก็มาให้เราจับนะฮะ แล้วก็จับหน่อยแล้วกัน ดักบอลไป
Drifblim.
ได้ไหม ไม่น่าได้นะครับดูทรงละ เอาได้เฉย เอาพัฒนาร่างเอางงไปหมดละ
Drifblim.
ตอนนี้ก็พัฒนาร่างเลย
Drifblim.
ว้าวกลายเป็นตัวนี้หรอ Shadow Claw นะเอาแทนท่านี้กัน
Drifblim.
โดนท้าสู้มาขอใช้ท่าใหม่เลยกัน โอ้ไนท์สแลช โดนไหมผมไม่โดน มาดิมาดิ มาเจ้านก จิก เจ้านกดำจิกมัน มีนกมาก็สวยเลยครับ น่าจะบินได้นะเจ้านกตัวนี้ โอเค เราจะปักหลักตรงนั้นนะฮะ เอ๊ะหรือว่า เรานอนก่อนดีไหมนะเดี๋ยวผมนอนก่อนแล้วกัน ผมหาเอ้าโปเกมอนในตำนานเกิดคอสมอก โอ้โหงานหยาบแล้วครับอย่างนี้ part แรกก็มาเลยเหรอครับไอ้ part ที่2ก็มาเลยเหรอ เดี๋ยวนะผมไม่รีบนะผมไม่รีบมีเวลาเกิดอยู่ไม่รีบขอทำเตียงนอนก่อนแล้วกัน เตียงนอนครับยังไงวะแป๊บนึงนะ ก็ลืม
Rubbish.
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งมาสู้ฮัลโหล ออกก่อนออกก่อนออกก่อน เตียงนอนครับอย่างนี้ใช่หรือเปล่า เอาเดี๋ยว อย่าลนครับอย่าลนอย่าลน ปึ๊บ นี้ใช่ไหมเตียงนอนโอเคได้เตียงนอนละผมนอนเลยก่อนผมนอนก่อนเลย คอสมอกนะฮะคอสมอกเกิดคอสมอกเกิด เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ ตามล่าหาคอสมอกนะฮะ คอสมอกอยู่ไหนคอสมอก คอสมอก เฮ้ยเจ้าตัวนี้ไม่ใช่คอสมอกเว้ย เดี๋ยวตามหาคอสมอกก่อน ปึ๊บ เทมนะฮะอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับเทมยังไม่เอาฮะแต่ตอนนี้ต้องตามหาคอสมอกก่อนนะ มันค่อนข้างตัวเล็กนะผมอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เฮ้ยจะไม่เจอจริงดิ
Fungus.
ผมก็ยังตามหานะผมพยายามสังเกตอยู่ใน minimap ขวาบนนะ ตรงจุดสีเหลืองๆนะผมก็ มองไม่เห็นนะมีซูมปะเรามีใครมีซูมนะ เดี๋ยวนะผมหาก่อน ใช่คอสมอกไหมไม่ใช่ เฮ้ยมันหาตัวยากเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้หรือเปล่าคอสมอก คอสมอก หลัก ไม่นะคอสมอก ไม่นะผมจะหาไม่เจอจริงเหรอ ผมจะหาไม่เจอจริงเหรอเนี่ย ไม่นะ หรือว่าผมเดินผ่านไปแล้ววะ เมื่อกี้ผมลงมา landing แถวนี้แสดงว่าก็ต้องอยู่ไม่ไกลเนี่ยครับ ก็ต้องอยู่ไม่ไกลไม่ใกล้ไม่ไกลเนี่ยครับ เดี๋ยวผมวิ่งหากลางจุดเลย ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้ก็ ยังไม่ใช่ตัวนี้ก็ยังไม่ใช่ หรือเป็นตัวในน้ำนั่น ก็ยังไม่ใช่ เฮ้ย จะไม่เจอมันจริงเหรอ เสียดายมากเลยนะครับถ้ามันผมจับไม่ได้นะเนี่ย เฮ้ยมันต้องเกิดมันเกิดนานอยู่เหรอครับ แต่ประเด็นคือผมหาไม่เจอนะผมเจอแต่กบเทพนะ โอ้กบเทพฉันไม่อยากได้เวลานี้ โอ้คอสมอก โอ้จบละผมว่าผมต้อง อดได้แล้วมั้งครับเนี่ย ผมหาไม่เจอครับผมพยายามหาจุดสีเหลืองในแมปแล้วครับ ผมหาไม่เจอจริง เดี๋ยวผมลองไปดูฝั่งนู้นก่อนนะ ใช่หรือเปล่า มีหรือเปล่า ไม่ใช่อะครับ คอสมอกโอ้ไม่หายากงี้ อาจจะต้องตัดใจแล้วครับเนี่ย เฮ้ยไม่เอาเฮ้ยได้ยินเสียงคอสมอกครับได้ยินเสียงคอสมอกเดี๋ยว หนีก่อนหนีก่อน เมื่อกี้ คอสมอก หรือว่าจะอยู่ในนี้ ใกล้มากแล้วครับ เสียงใกล้มากแล้ว เสียงใกล้มากแล้วครับ ใกล้มากเลยครับ เฮ้ยอยู่ไหนอะ คอสมอกเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงแล้วอ่ะ หรือว่าจะรีไปแล้ว ไม่นะ คอสมอก คอสมอกผมได้ยินเสียงคุณแล้ว เฮ้ย ผมจะหาไม่เจอจริงดิ เดี๋ยว ขอตามหาอีกรอบหนึ่งนะหรือว่าจะ respawn ไปแล้ว มันค่อนข้างตัวเล็กนะผมมองไม่เห็นเลยจริงๆ ขออภัยด้วยขออภัยด้วยจริงๆถ้าผมจับไม่ได้ใน part นี้นะ โอ้ผมหาไม่เจอจริงๆอะครับ เดี๋ยวนะไอ้ตัวนี้ก็ท้าสู้อยู่นั่นแหละ ผมว่า นี่ก็ไม่ใช่ นี่ใช่ไหม แถวนี้ใช่ไหม บอกฉันที ไม่ใช่ ผมได้ยินแถวนี้ครับ จะอยู่ในนี้ ก็ไม่ใช่อ่ะ โอเคเอาเป็นว่าผมหาไม่เจอว่ะ ทำไงดีอ่ะ ผมรู้สึกเซ็งอะครับ โอ้จบแล้ว ไม่เป็นไรฮะ ถือว่า ปล่อยเจ้าตัวนี้ไปฮะ คอสมอตัวนี้ยังไม่ใช่โชคชะตาของเราครับ เราก็ต้องปล่อยไปก่อนนะ ถ้าไม่เจอเอาเป็นว่าเราจับกบเทพก่อนแล้วกัน น่าจะ respawn เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จับกบเทพก่อนแล้วกันครับ spawn โอเคครับ skip ไปครับ skip ไป
Amoonguss. Amoonguss.
ผมหาไม่เจอจริงๆว่ะ ผมต้อง โอ้โห ขอโทษเพื่อนๆด้วยแล้วกัน นะ มองไม่เห็นจริงๆครับ แต่เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงอยู่ นะครับ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็เกิดใหม่ครับ ไม่ได้เกิด มันไม่ได้หายากอะไรขนาดนั้นนะ คอสมอ มา กิ้งที่3 โอเค กบเทพ ได้แล้ว วอเทอร์เพานะครับ ออกก่อนแล้วกัน
Slow.
ผมไม่เจอจริงแล้วครับ ขอ ทิ้งเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมขอเดิน ผมขอไป ออกเดินทางต่อ ไป หา PC กันครับ เดี๋ยวผมเจอจุดเกิดของ นกสายฟ้าในกาล่าฟอร์มด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมขอเช็คอินก่อนแล้วกัน เช็คจุดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ จุดเกิดนกสายฟ้าแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันนะฮะถ้ามีออฟเดี๋ยวในนี้มีกล่องด้วยนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวอาจจะเจอออฟนะ หวังว่านะ กล่องมันจะแอบซ่อนอยู่นะฮะ ที่ไหนสัก เดี๋ยวนะกล่องนี่ไง โอ้โห TM เฮ้ยเบา เฮ้ยเดี๋ยว ปักบอลเหรอ เกินไป เฮ้ย ปักบอลแล้วก็ TM Electric แล้วก็โวลต์ เสียง เดี๋ยวนะ ได้ปักบอลเลยเหรอ เฮ้ย part นี้มีอะไรดีๆละตอนนี้ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูแป๊บนะเผื่อมีของอีก part นี้เราเจอของดีละ โอเคนะ part นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนึกว่าจะไม่มีละ อะไรในคลิปนี้อ่ะ part นี้ก็ขอลาไปด้วยเจ้าแท่นจุดเกิดนี้แล้วกัน นะ ก็ใครชอบไลค์กด subscribe นะผมบินมานานมากเลย หาอะไรไม่เจอเลยก็ ฝากกดติดตามด้วยนะวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับก็สวัสดีครับ